แม่เขาว่ากันว่ามีตัวใหม่เข้ามาในเกม ARBS แบบมือถืออย่างนั้นเหรอ เฮ้ย นี่มันอัปเดตใหม่ Decoration แต่ว่ามันมีตัวใหม่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย โอ้โห ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวใหม่ในเผ่าแฟนตาซีไว้ทุกคนอ่าแล้วเผ่าอื่นมีไหมเผ่าอื่นไม่มีนะครับผม โอเค มาดูว่ามันคือตัวอะไร กากอยนะครับผม ซึ่งมีราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ โอ้โหเท่ามังกรเลยนะเนี่ย ส่วน Decoration โอ้โห สามพัน เหรียญ ไม่ได้มีประโยชน์ที่อะไรเลย เฮ้ยทุกคนแต่ Unique Creator มันลดราคาว่ะ เหลือแค่ สามพันสองร้อย เหรียญเอง จากตอนแรกมัน ห้าพัน เหรียญใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เหรียญนี่เป็นทองนะครับ ทองไม่ใช่เหรียญ และตอนนี้ผมมีทองอยู่ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน ทองนะครับ เพราะฉะนั้นผมซื้อได้เนี่ย เออ เอาไปเลย แม่ลดราคาแบบนี้ก็ดีสิครับพี่ เอ้ย แล้วผมต้องเหลือทองอีกนะฮะ เอาไปซื้อตัวใหม่ดีกว่า นี่ฮะ ซื้อมาเอาใช้เลยนะ มาดูว่าตัวกากอยจะมี skill อะไรกันบ้างนะครับ ให้เหมาะสมกับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะ โอ้โห โอ้หน้าตามันเหมือน werewolf มากเลยนะครับ มันเป็นค้างคาวนะครับ แล้วก็ร่างกายเหมือนคน แล้วก็มีเกล็ดด้วยแต่ได้ว่าดูน่ากลัวน่าหัวสุดๆไปเลย แถมมีปีกด้วยนะครับผมน่าจะบินได้ และราคาก็พอๆกับกอริลลายักษ์เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเอามันไปสู้กับกอริลลายักษ์ละกันนะครับ อ้าวเฮ้ย ผมผมลืมไปดีกว่ามันไม่อัปเดตได้อะและนี่ไม่กูไม่เสียตังค่ามึงหรอก ราคาแม่งแพงเกินไปไหมฮะ โฆษณาแม่งก็เยอะอยู่แล้ว ราคายังจะปรับไปโคตรแพงอีก มึงจะเอากำไรไปถึงไหน สงสัยตอนอยู่ พี ซี แม่งขาดทุนละมั้ง เอาละลองให้มันเจอกับพี่โตดูนะครับมาดูว่ามันจะโอ้โหมันตบ โอ้โห เฮ้ยเฮียตบโคตรแรงเลย นี่ โอ้โหเฮ้ยตบพอๆกับโกซล็อกเลยนะครับเนี่ย อือหือ อือหือเรียบร้อย มีเตะแบบโกซล็อกด้วย ไอ้เฮียนี่คือโกซล็อกอัปเกรดไปเนี่ยโอ้แล้วแม่งฆ่าเสร็จแม่งเดินลาดเลย โอ้แบทสล็อกควยก็เล็กเก๊กทำไม ไอ้เบรดแล้วทำไมควายมันมี skin อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ควายไซเบอร์ มันไซเบอร์ตรงไหนวะกูถามจริง ไอ้เฮียกูคิดว่าควายธนู จัดการมันประยุทธ์นั่นแหละทีมันเออไอ้สัตว์ทีเดียวตายเลย โอ้โหโอ้แล้วโฆษณาโคตรเยอะเลยอะไรวะ ดูเหมือนตัวนี้จะไม่มีท่า critical นะครับแม่งเป็นตัวปกติแบบโกซล็อกเลยเฮียแม่งขาด skill บาง skill ไปด้วยนะ skill critical มึงหายไปไหนอะเออสู้กับยีราฟมึงก็ตายเอ้ยไม่ตายเว้ยไอ้เฮียโคตรเจ๋งไอ้นี่มันโกซล็อกอัปเกรดดีกว่า มาดูกันว่าเลือดมันเท่าไหร่นะครับโอ้โหเลือดมาประมาณประมาณ สี่พัน นะครับผมเพราะว่าหอกลมสองอันเนี่ยก็ หนึ่งพัน เนาะอันนี้ก็ประมาณ สี่พัน เนาะน้ำเก๊กควยแล้วมึงเป็นควยอะไรเก๊กจัง เจอลมเจ็ดแม่โดนแค่หกสี่เลือดไปสามพันเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เลือดประมาณ สี่พัน ได้เลยนะครับไอ้เหี้ยมันเตะกูปิวเลยอะเฮ้ยมันมีแค่สองท่าเองเหรอคือท่าเตะกับท่าตบเนี่ยเอ้ยมันมีแค่นี้เองเหรอแล้วปีกมึงมีไว้ทำไมทำทรงซะเท่โดนโชเล่ลากไปเด็กไอ้เฮียพูดปุ๊บมาปั๊บเลยโชเล่เฮ้ยซูสทำทรง taste ดีอยู่ดีได้ taste ได้ตัวนี้ก็ไม่ได้รองรับกับตัวที่สูงสักเท่าไหร่นะครับเอื้อตายเลยเห็นไหมโอ้โหมันอ่อนกว่าสเกิร์ตอีกนะเนี่ยคือกูบอกนะมึงคือโกสล็อกที่ remodel แล้วก็เพิ่มเลือดเอ้าเฮ้ยไปไหนแล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ปีกไว้ทำไมทำไมมึงไม่ใช้ไอ้เหี้ยมีไว้ประดับเหรอเรียบร้อยไอ้เป๋แม่งโดนเซ็ตหยอดจนตายโอเครอให้มันเจอกับมังกรไปสื่อสุดท้ายดูแล้วกันนะครับโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกอ้อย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 หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้อื้อหือและนี่คือเหตุผลที่ผมไม่อยากเล่นมังกรนะฮะแล้วว่าเล่น ARBS ในมือถือเนี่ยเพราะว่ามันโคตรจะแบบภาพมันกากแล้วมันเล่นแล้วมันมีโอกาสกระตุกสูงมากเลยนะนี่ขนาดผมกด stop แล้วเนี่ยมันยังเดินมาไม่ได้เลยคิดดูดิแล้วจากนั้นผมก็จะเจอกับโคตรอภิมหาโฆษณาซึ่งนั่นไงไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เล่นแม่งแล้วปิดคลิปไป